ไม่ว่าเราจะแบบมีปัญหาหรือแบบบางทีความผู้หญิงอ่ะมันจะชอบบ่นอะไรทุกอย่างลงโซเชียลมีเดียนึกออกปะแล้วเขาก็จะชอบแบบว่าเฮ้ยแบบเหมือนมีข้อบวกความบวกมาให้เราแบบใจเย็นลงได้ทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักเรามาก่อนแล้วเราไม่ได้รู้จักเขาเลย
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเขาบวกมายังไงล่ะครับ
ยกตัวอย่าง นามิเหมือนเคยด่าเจอแท็กซี่ที่แบบว่าเคยเกิดมีเรื่องที่เอกมัยนี่แหละค่ะเขาเหมือนแบบขับอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วนามิอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วคือเขาก็ไม่ไปสักทีแล้วเราจะแซงเราก็แซงไม่ได้เพราะเป็นซอยวันเวย์อะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบบีบแตรเขาก็ลงรถมาเลยอันนี้คือเล่าเหตุการณ์ที่เจอก่อนนะเหตุการณ์มันเป็นประมาณนี้เขาก็ลงรถมาแล้วก็เหมือนแบบถามว่ามีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยนามิก็เลยไปแบบไปโพสต์แล้วพี่คนเนี้ยเขาก็เหมือนแบบพิมพ์มาว่าเขาอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าทางมันเป็นวันเวย์ก็ได้ครับน้อง เหมือนเขาแบบพยายามบอกให้เราเป็นคนน่ารักอ่ะ
ปรับอารมณ์ของเรา
ใช่บางทีเขาอาจจะแบบว่าไม่คิดว่าน้องแบบไปหาเรื่องอะไรเขาหรือเปล่าเพราะว่าจำ detail ที่เขาพิมพ์ไม่ได้แต่ว่าเขาพิมพ์เหมือนแบบคือเขาจะมองบวกกับทุกเรื่องที่มันเป็นปัญหาในขณะที่เราเองอ่ะไม่จ้ะฉันเดือดเต็มร้อยฉันใส่ไฟเต็มร้อยเลยอะไรเงี้ยเหมือนอย่างบ้านน้ำท่วมที่ผ่านมาเขาก็เหมือนแบบพิมพ์มาประมาณว่าสู้ๆนะขอให้ผ่านไปเลยอันนี้ก็เป็นแบบปกติทั่วไปใช่ไหมแต่เขามีประโยคนึงเขาพิมพ์ประมาณว่าถือซะว่าของอะไรที่ไม่เคยเอามาใช้อ่ะมันไปกับน้ำแล้วเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเคลียร์บ้าน
โอ้ประโยคดีเลยครับ
พี่เขาเป็นคนที่แบบหาความข้อดีจากเรื่องร้ายๆได้ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ Amazing มากเลยนะหรือเขาต้องเป็นคนที่แบบจิตใจเขาอบอ้อมอารีแค่ไหนเขาถึงแบบมองทุกอย่างเหตุการณ์ที่มันร้ายๆด้วยความไม่ร้ายอ่ะก็เลยรู้สึกว่าคนนี้เขาดูเป็นคนแบบน่ารัก